เอาละครับก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับเจอกันใน KK&PPchannel ครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Minecraft กันต่อนะฮะ ก็จะมาทำสอนทำฟาร์มนะฮะ ทำฟาร์ม เขาเรียกว่าฟาร์มอะไร ฟาร์มข้าวอัตโนมัตินะฮะ บางได้ไปสิบบล็อกนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบนะฮะก็นะครับก็วางนี่ไปฮะแปดอันนะฮะแล้วก็สังเกตง่ายเลยนะก็จะเหลือสองช่องนะฮะก็นี่ฮะก็ต่อบล็อกนี่ฮะอีกนะฮะก็ผมยอมรับว่าผมไปดูคนอื่นมานะผมยอมรับนะฮะก็เลี้ยวเจอเจอนะผมไปลอกอื่นมาผมยอมรับฮะยอมรับนะผมยอมรับฮะก็เนี่ยก็วางแบบนี้เลยนะฮะก็เอาไฟฟ้ามันเดี๋ยวอ๋อก็ถ้าเกิดเสร็จก็จะได้แบบนี้นะฮะโอเคนะครับก็คนก็ทำต่อด้านหลังอีกนะฮะก็ทำแบบนี้นะฮะก็คนก็โยกไว้นะฮะปึ๊บถ้าเกิดใครรู้ก็สามารถปิดไปเลยได้เลยนะครับก็นะไอ้บล็อกเนี่ยจะเป็นต้องเป็นบล็อกคอร์สก็ได้นะฮะนี่ดีไปเนี่ยอ่ะเนี่ยแล้วก็ปิดไปว่าจะเอาเป็นบล็อกกระจกก็ได้นะต่อไปก็เป็นการวางวางน้ำนะฮะเดี๋ยวนี่ก็ถ้ามันจำเป็นจริงๆนะฮะก็ก็วางถ้าเกิดไอ้ตรงเนี้ยก็มันไปเดี๋ยวมันจะโตไม่ทันเพื่อนฮะก็มันก็เอาอันนี้ไปเลยก็ได้นะ Jack Oriental ก็ได้นะฮะแบบนี้นะฮะก็แบบนี้แบบนี้ก็ได้นะแล้วแต่คุณจะดีไซน์ตกแต่งเลยนะฮะแถวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมแล้วคุณก็วางน้ำนะฮะถ้าเกิดมีเสียงจามมีเสียงมีเสียงอะไรอะไรบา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 ก็ต้องเข้าใจนะผมเป็นหวัดนะครับผมอ่าคนก็คงจะเป็นนะเขาก็คงจะเป็นเยอะเลยแหละนะฮะก็ขุดไปประมาณให้น้ำมันไหลผ่านได้นะฮะก็ประมาณแบบนี้ ก็ นี่ฮะทำให้ครบเลยนะครับ มันก็จะ ทำมาเร็วเค็มเร็วเนาะ ก็ คำนวณ คำนวณผิดนี่ บอกเลยจบเลยนะฮะ เนี่ยขอแนะนำนะอย่าเป็นบล็อกสแลบนะเดี๋ยวไอเทมมันจะขึ้นนะ ก็ บล็อกเนี่ยไอ้บล็อกนี้จะทำมาเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะแนะนำอย่าเป็นบล็อกกรวดนะฮะ ยุ่งด้วย มันนี่ ยุ่งจิบหายเลยนะฮะ โอ้โอ้ยโอ้ยแหลก แล้วก็ ถ้าเกิดพวกคุณทำได้ถ้าเกิดทำได้แบบนี้แสดงว่าพวกคุณทำถูกนะฮะ ถ้าเกิดไม่ได้พวกคุณก็ทำ ผิดต้องได้แก้ไปตามนั้นนะฮะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนแบบนี้นะแบบเจาะพื้นนะเปิดหน้าดินนะเขาเรียกว่าเปิดหน้าดินใช่ไหม นะครับเนี่ยเปิดหน้าดินนะฮะ คุณคุณต้องคำนวณให้ถูกด้วยนะ แบบหนึ่งหนึ่งสองสามสี่นะฮะอ่ะหนึ่งสองสามสี่นะฮะ หนึ่งสองสามสี่นะฮะเพื่อความแน่ใจนะฮะ ว่า ว่ามันถูกอยู่แล้วนะฮะ ก็ ใครไม่แน่ใจก็ ถ้าใครกดดูไม่ทันนะก็ไปดู ก็สามารถรีเพย์ได้นะฮะ รีเพย์ไปตอนที่แบบทำให้แต่หนึ่งใหม่เลยนะฮะ ก็ เดี๋ยวก็อันนี้ฮะก็ทำเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอออีกอย่างหนึ่งนะทำ ขอเลยนะ ถ้าคุณเปิดสองทางแบบนี้ แล้วก็ ดีหรือเปล่า อืม ยังไงเดี๋ยวอ๋อ เอ้ยทำผิดว่ะ แป๊บหนึ่งนะฮะ ไกลเนี่ย ก็ถ้าเกิดคุณทำแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ เสร็จเสร็จปุ๊บนะฮะ แบบนี้ก็วางข้าว วางข้าวไปนะฮะ ถ้ามืดก็ต้องขอประทานถ้าเกิดมัน ไม่สว่างก็ต้องขอประทานอภัยโทษด้วยนะถ้ามันมืดอ่ะ ก็แบบนี้นะฮะ ให้คุณวางน้ำไป แล้วก็ ครับก็ถ้าเกิดคุณไม่พอนะ แนะนำเลยนะฮะถ้าเกิด มันโตแล้วใช่ไหม ทำปึ๊บปึ๊บทำแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าวางน้ำตรงนี้ วางน้ำตรงนี้ เดี๋ยวนะ เออ ล่างเขาทำไปสองบล็อกนะฮะ ก็นึกว่าผมทำผิดนะฮะ ที่ไหนได้ทำถูกแล้วนะฮะ แล้วเมื่อคุณนะ วางน้ำแบบนี้ฮะ เออ มันก็ไม่กระทบกระเทือนตรงนี้นี่หว่า ไหนลองชั้นบนดิ กระทบกระเทือนถึงชั้นบนนะฮะ ก็ ก็ วางน้ำไปเลยนะฮะ ก็จะได้ แปดบล็อกบล็อก โอ้ยแหลก จะได้ประมาณนี้นะฮะ ก็ ก็ไอ้ตรงนี้มันไม่ถึงใช่ไหม ทำทางเดียวดีไหม ทางเดียวเลยแล้วกันเนาะ แล้วทางเดียวเลยแล้วกัน ไม่อยากทำสองทางนะฮะ ไม่อยากทำสองทางนะฮะ ก็ มาวางแบบนี้ มาแปดบล็อก ปึ๊ก วันนี้ก็ทำเป็น hopper นะฮะ hopper มานะครับ เอา hopper แล้วก็ chest นะฮะ เคลียร์เคลียร์แป๊บหนึ่ง ไม่แหลกอะ แล้วก็คุณก็ต้อง อันเดียวก็ได้แล้วมั้งเนาะ อันเดียว อันเดียว อันเดียวดีกว่าเนาะ อันเดียวนะฮะ ก็ อ่ะ ถ้าเกิด คุณกลัวแบบ นะ แล้วก็ คุณก็เคลียร์ของออกให้หมดเลยนะฮะ ถ้าเกิดคุณกลัวแบบว่าไอเทมมันไหลช้านะฮะ แต่ว่าคุณอยู่ในโหมด Survival นะฮะ แล้วกูแบบ แล้วคุณมี Enchant ได้ที่ขุดซิล ซิลทัสนะฮะ นะ เดี๋ยวคุณก็ มันก็จะไหลไวนะฮะ แบบนี้เลย ปลื้ส เขาก็จะเข้ากล่องนะฮะ ในสิ่งที่ Amazing จริงของแก้วแมวแมวเหมียวเสียงคล้ายๆเป็นนี้แขนหอนทั้งวันมากเลยนะฮะ บนมิวอยู่ไหนวะ แล้วก็ แถวบนมิวเนาะ แล้วก็ทำแบบแบบนี้นะฮะ ถ้าคลิปมันคลิปมันช้าต้องขอประทานอภัยโทษด้วยนะฮะ ถ้าคลิปมัน ถ้าคลิปนี้มันออกมานานเกินก็เจ็ดถ้าเกิดมันเกินสามสิบนาทีก็เจ็ดร้อยสี่สี่ร้อยสี่ร้อยแปดสิบพีเหมือนเดิมนะฮะ ถ้ามันไม่ถึงสิบนาทีก็หนึ่งพันไปเลยนะฮะ หนึ่งพันไปเลยนะฮะ หนึ่งพันไปเลยนะครับ ถ้ามัน ถ้ามันไม่ถัดทะลักนะ เกิดทะลักก็มาแบบนี้เลยฮะ มาแบบนี้เลย เราแบบนี้เลยนะฮะ คุณ ถ้าเกิดคุณจะเอาหยิบเอาของใช่ไหม คุณเจาะสักทางหนึ่งนะฮะ คุณแล้วคุณก็มาเอาของนะครับ นอกเรื่องมานานละนะ ก็เข้าเรื่องเลยดีกว่านะฮะ ก็ ครั้งนี้ผมได้ไอเดียจากไหนมา ไปดูของฝรั่งเขาทำนะฮะ ก็เลยแบบ ฝรั่งเขาทำนะฮะ คนไทยทำเนี่ยมั้ง คนไทยคิดคิดค้นมั้งนะฮะ ผมเดี๋ยวผมจะให้เครดิตพี่เขานะ ผมอาจจะทำแตกต่างจากพี่เขานะฮะ เพราะ เพราะผมจำไม่ค่อยได้นะฮะ พี่เขาทำยังไงนะ ก็ ก็ อืม มันตัวนี้มันไม่โตนะฮะ อ้าวยา แล้วก็สมมตินะ ถ้าเกิดมันเต็มแล้ว คุณก็กดโยกสวิตช์นี่ ปุ๊บ นะ ก็น้ำก็จะไหล โอ้ย แหลกแหลก ไหลเสร็จ ผมก็ปิด ปุ๊บ นะ ก็ปิด แล้วของก็จะมาไหลตรงนี้ นะ อ๋อ เออ ผมรีบปิดนะฮะ ผมก็รอของพวกนี้มันหล่นมาฮะ เมื่อกี้ผมรีบปิดนะฮะ หมดแล้วใช่ไหม แล้วก็โยกกลับนะฮะ แล้วก็ผมจะได้ของมาประมาณจำนวนแบบนี้เลยนะฮะ เป็นสิ่งอะไรที่ Amazing กินกล่องแก้วมากๆเลยนะฮะ ถ้าชอบเครื่องนี้ก็อย่าลืมปะโจะปะโจะนะฮะ ถ้าชอบเครื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ บ๊ายบายจ้า จุ๊บๆ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย See you again.